five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับตลาดนะครับได้ปิดเป็นสีเขียวนะครับ มีรูปแบบ pattern การกลืนกินด้วยนะ เป็น pattern กลับตัวนะครับ อ่าสามแท่งนี้นะครับใน time frame day เนาะเช้านี้ครับตลาดเปิดมาเป็นสีเขียวนะครับผม ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับว่าวันนี้จะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับเราได้ให้แนวรับแนวต้านกันไปเนาะ ก็ราคานะครับมาชนแนวต้านแรกตรงนี้นะครับ เป็นแนวที่ผมไม่ค่อยสนใจมากเท่าไหร่เนาะราคาก็หลุดไปเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูใน time frame ที่เล็กลงเนาะเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยครับพอขึ้นมาชนครั้งแรกเนี่ยจะมีการย่อตัวลงนะครับประมาณ สามร้อย จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้โซนนี้นะครับทั้งคู่เลยนะสองโซนนะครับ สุดท้ายครับราคาเนี่ยมาหยุดที่โซนบนนี้นะครับแบบปลายไส้เลยนะเออเข้ามาโซนปุ๊บ supply zone เราปุ๊บแล้วมีการย่อตัวลงมากว่าพันจุดนะฮะอ่าแล้วเช้านี้ก็มีการกลับตัวขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันดีกว่านะครับว่ามีราคาโซนไหนบ้างที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ก่อนอื่นขอลบลูกศรกันก่อนนะฮะอ่าโซนนี้ผมเอาออกก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็ยังให้น้ำหนักแนวต้านด้านบนนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่าโซนนี้ยังเป็นบริเวณที่น่าพิจารณาเข้า sell นะครับอ่ายังน่า sell อยู่นะครับ แต่จุดนี้นะครับหกหกหกห้า ตรงนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ขออนุญาตเก็บไปก่อนเนาะอ่าตอนนี้นะครับมีร่องรอยตรงนี้สองบนนะอ่าผมจะปรับโซนนะครับให้เหลือแค่ สองหกแปดหนึ่ง นะครับจนถึง สองหกแปดแปด นะครับอ่าในโซนนี้ และอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือโซนที่ราคาเขาทิ้งตัวลงมาเมื่อวานนี้นะครับ คือจุดนี้นะ แล้วก็อาจจะใช้ตรงนี้ครับเป็นตัวของแนวต้านได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นจุดที่อยู่ดีราคาเขาก็ทิ้งลงตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับ จุดนี้สามารถพิจารณาใช้เป็นจุด supply zone หรือว่า sell ได้นะครับ คือราคาประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่น่า sell แล้วกันนะครับ พิจารณาเข้า sell ได้นะครับ ส่วนจุด buy ของเราเนาะ จุดที่ส่งราคาขึ้นไปจะอยู่จุดนี้นะครับ จุดแรก ถ้าราคาลงมาอาจจะพิจารณาจุดนี้นะ ประมาณ สองพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ จุดนี้ อ่า เป็นจุดที่น่า buy แล้วกันนะครับ บอกแบบนี้ อ่า จุดนี้น่า buy นะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งคือ สองพันหกร้อยสิบ เนาะ สองพันสองร้อยสิบสอง โดยประมาณนะครับ จุดนี้ อ่า โอเค demand รออยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ จุด buy จุดหนึ่งนะครับ เป็นจุด buy ย่อยๆเนาะ ของเราจะอยู่จุดนี้ครับ อ่า โซนนี้ ปุ๊บ อัปเดตโซนให้ อ่า แบบนี้นะครับ ก็คือ สองพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับ จนถึง สองพันหกร้อยสามสิบแปด นะครับ หลุด หลุด สามสิบสาม นะครับ อาจจะยอมไปก่อนนะสำหรับโซนนี้นะครับ ถ้า buy นะ โอเค และนี่ก็คืออัปเดตโซนประจำวันนี้ครับทุกคน ก็ผมคิดว่าอันนี้น่าจะครอบคลุมนะครับ การเทรดประจำวันนี้นะ อ่า ขึ้นมาโซนแรกนี้นะครับ ก็อาจจะพิจารณาเข้า sell ได้นะ โซนสองนะครับ หรือถ้าหลุดไปนะครับ ไปรอโซนบนข้างบนนี้เลยนะ อันนี้อาจจะประมาณสักยอมสัก เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ ยอมไปก่อนนะ เก้าสิบเอ็ด อะไรเงี้ยนะ ถ้าหลุดนะ แต่ถ้าราคาย่อมาจุดนี้นะครับ อาจจะพิจารณาบายนะครับและนี่ก็คือโซนนะครับที่น่าสนใจประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้หยุดนะฮะ ก็เที่ยวกันให้สบายใจนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ